The บั้งไฟตะไลสิบล้าน Skyrocket. The name is สิทธิ์จ้างแดง The length of six meters and the width of eight point five inches. The circumference of the บั้งไฟ is eighteen point eight four millimeters. The internal diameter of the บั้งไฟ is twenty-eight point two eight five meters square. The length of the parachute is ten meters and with secret recipe of the fuel นะครับก็เป็นนวัตกรรมนะครับของชุมชนของเรานะครับที่ได้พัฒนามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ เมื่อคุณตาพิสดาจำพลนะครับ ผู้คิดค้น
กองเหี่ยวกันแล้วครับช่วงนี้เราจะฟังเพลงจากคุณตาหนันนะครับ
พี่น้องเอ้ยชื่อว่าบ้านกุดหว้าลือซาบุญของเขาใหญ่ บุญมาเลยไม่ไพ่ ของกินพื้นบ้านมีแกงขอลงกับสัวไก่ มีบุญบังไฟตะไลยี่สิบล้านหนังสถานตัวแผ่นดิน เอ้ยละนา พี่น้องเอ้ยผมคือปอสลาดน้อยน้ำห้อยปอสลาดใหญ่ ปอสลาดใหญ่เพิ่นนำมาบ่ได้เมียน้อยเพิ่นอยู่กับ มือนี้ตัวของข่อยมาลำอ้อยบังไฟใหญ่ มาลำอ้อยกะเลยบังไฟกะเลยสิบล้านให้ขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นหนาไฟสะอ่อน ขึ้นเด้อ น้องลาเอ้ยขึ้นงามงามเด้อลา ขึ้นสูงสูงเด้อละลาขึ้นในสมกับทุ่มพี่น้องมาร่วมกันนั่งตาเบิ่ง ขึ้นในสมกับอ้ายก็โคกใหญ่หาล้อง ขึ้นในสมกับอ้ายก็ดงขวางหาทานขึ้นสูงสูงขึ้นสุดสุดขึ้นจนหมดมือแล้วจังคอยให้แม่นหุ่มกลางเด้อ เอ้ยละนา
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณตาหนันนะครับ
ครับต้องขอขอบคุณนะครับ ต้นตำรับบั้งไฟตะไลที่ติดล่ม นะครับคุณตาหนันมโนขัน เจ้าตำรับนะครับ มาทำบั้งไฟติดล่มให้เทศบาลของเราดู แล้วเราก็ สืบสาน ความรู้ของท่านนะครับมา เห็นสมควรก็เข้าสู่บังเกอร์นะครับ หมุนแล้วครับท่าน จุดแล้ว เข้าแล้ว โอ้ โหควันขโมงโฉงเฉง ขึ้นแล้วครับอย่างสวยงาม นี่แหละครับทีมช่างแดง เรามาลุ้นต่อไปว่า ร่มจะกลางหรือไม่ สุดยอดแล้วนะครับสิบล้านขอเสียงปรบมือให้กับสิบช่างแดงบั้งไฟตะไลสิบล้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มาดูว่าร่มจะกลางสมบูรณ์ไหม
เริ่มแล้วครับ
มันสองมือเหรอเป็นไง
ครับก็สังเกตดูแล้ว
จับจับไม่พอ
ท่านผู้ชมก็ให้ความร่วมมือดีนะครับไม่มีใครล้ำเข้าไปใน ลานจุด แต่ให้ท่านอยู่ในเขตที่ปลอดภัยก็แล้วกัน อาฟ้าจุดเด้อฝนมาแล้วเด้อ หลังจากจุดบ้างนี้แล้วนะครับประกาศไปยังพี่น้องท่านไม่ต้องกลับนะครับ ตอนเย็นเรามีสาวน้อยเพชรบ้านแพง จุดแล้วครับท่าน สำหรับการจุดบั้งไฟตะไล สิบล้านเราอนุญาตให้หมุน กองบั้งไฟได้ หมุนแล้วเห็นสมควรก็เข้าสู่บังเกอร์นะครับ หมุนแล้วครับท่าน จุดแล้ว เข้าแล้ว โอ้โห ควันขโมงโฉงเฉง ขึ้นแล้วครับอย่างสวยงาม นี่แหละครับทีมช่างแดง เรามาลุ้นต่อไปว่า ร่มจะกลางหรือไม่ สุดยอดแล้วนะครับสิบล้านขอเสียงปรบมือให้กับสิบช่างแดงบั้งไฟตะไลสิบล้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มาดูว่าร่มจะกลางสมบูรณ์ไหม สุดยอดสมกับการรอคอย สำหรับบั้งไฟสิบล้าน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้นะครับ
ลม
ลมกลางไหม
ลมหลุด
ลมหลุดนะครับลงอย่างรวดเร็ว
ลมอย่างรวดเร็ว
โอ้โห
แต่ก็ปลอดภัย ขึ้นอย่างสวยงาม
เสียดายนะครับล่มไปกลาง นี่แหละครับ
เป็นที่น่าภูมิใจนะครับสำหรับ